สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ วันนี้นะครับ รายการของเราอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับความสำเร็จตามแนวทางของพระเจ้านะครับ ความจริงที่เรียบง่ายเลยก็คือ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ไม่ว่าเราจะมาจากไหนนะครับ จะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ได้สำคัญเลย พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาเพื่อประสบความสำเร็จครับ พระคัมภีร์บอกกับเราว่า พวกเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นตามแบบอย่างของพระเจ้า และพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าแห่งการประสบความสำเร็จครับคุณผู้ฟัง พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าแห่งความล้มเหลว แล้วถ้าพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามา และพระองค์ก็ทรงสร้างเราขึ้นมา ให้มีแบบที่เหมือนพระองค์ ก็จะหมายความว่าเราถูกสร้างและสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับพระเจ้าที่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามีคำโกหกเข้ามาในชีวิตของเราที่บอกว่าบางคนเนี่ยพระเจ้าทรงสร้างไว้เพื่อประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยพระเจ้าสร้างเขาให้ล้มเหลว อันเนี้ยไม่เป็นความจริง ทุกคนถูกสร้างเพื่อจะประสบความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็จำเป็นที่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย มันมีความแตกต่างเรื่องนะครับ มันมีความแตกต่างระหว่างความสำเร็จของโลก โลกให้คำนิยาม ความสำเร็จแบบหนึ่ง กับมุมมองความสำเร็จในองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะไม่เหมือนกับของคนในโลกนี้ คนในโลกนี้นะครับ อาจจะวัดความสำเร็จครับ ที่มันไม่ได้ครอบคลุมทุกด้าน เราก็คงจะทราบกันดีว่าบางคนเนี่ยนิยามความสำเร็จไว้ที่การมีเงิน มีทรัพย์สิน มีชื่อเสียงในชีวิต แต่พอหันไปดูด้านครอบครัว กลับไม่มีความสุขในครอบครัว เพราะว่าเขาไม่ได้มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดีในชีวิต เขาอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เขาจะรู้สึกปลอดภัย ไว้วางใจได้ครับ เขาอาจจะมีเงินทองเยอะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้มีสุขภาพที่ดี ตรงนั้นไม่ได้เป็นมุมมองความสำเร็จในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คำนิยามของคำว่าสำเร็จเนี่ยที่มาจากพระเจ้า คือจะต้องเป็นคนที่ได้รับการอวยพร จากพระเจ้าไม่ใช่บางด้าน ไม่ใช่บางเรื่อง แต่พระเจ้าพระองค์เนี้ยเป็นพระเจ้าที่ ทรงอยากจะอวยพรให้เรา ครบทุกด้านทุกเรื่องเลย ไม่ใช่แค่เห็นพระพรบางด้านเกิดขึ้นในชีวิตเท่านั้น พระเจ้าอยากให้ ลูกของพระองค์เนี่ย ได้รับความสำเร็จ ในทุกแนวทางทุกเรื่องนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าทุกๆด้านในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ หากจะพูดว่าได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องเงินทองอย่างเดียว ไม่ใช่แค่มีชื่อเสียง นะครับอย่างเดียว พระคัมภีร์ได้บอกไว้ด้วยว่าพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ทำให้เราเนี่ยมั่งคั่ง แล้วก็ไม่ได้แถมความโศกเศร้าให้ตามมากับความมั่งคั่งนั้น ความหมายของตรงนี้ก็คือพระพรของพระเจ้า เมื่อทำให้เกิดความเจริญขึ้นกับเรา ก็จะเป็นความเจริญครบทุกเรื่องทุกด้านของชีวิตนะครับ คุณรู้เปล่าครับว่า ถ้าเรา มีครอบครัวที่มีความสุข นะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะ ถ้าเรามี สันติสุขมีความชื่นชมยินดี ทำงานอยู่ในจิตใจของเราอยู่เสมอ มันก็ถือว่า คุณประสบความสำเร็จแล้วอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าคุณมีความสัมพันธ์มีเพื่อนหรือใครสักคนหนึ่งที่สามารถไว้วางใจได้ในชีวิต ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในชีวิตของคุณด้านหนึ่งเหมือนกัน เราจำเป็นต้องเปิดใจยอมรับ ความหมายหรือคำนิยามของความสำเร็จที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างไรก็ตามแม้ว่า ผมจะพูดทุกอย่างไปก็อยากจะย้ำอีกรอบนะครับ พระเจ้าเนี่ย ทรงสร้างพวกเราขึ้นมาเพื่อประสบความสำเร็จครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากจะแบ่งปันข้อพระคัมภีร์ที่ผมเชื่อว่าเป็นการเปิดเผยความจริง ที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จตามแนวทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ เราจะอ่านด้วยกันในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดครับ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่าในหมู่คนต่างชาติอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อรำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรี ในข้อนี้นะครับมีความจริงอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ผมเองอยากจะเน้นในส่วนสุดท้ายของข้อนี้ และตรงนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นสิทธิพิเศษ เป็นของผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกๆคนเลยนะครับ นั่นก็คือพระคริสต์ทรงสถิตในท่าน คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ เป็นเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยนะครับ เมื่อเชื่อพระเยซูคริสต์นะ เราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยได้บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณแล้ว ดังนั้นตอนนี้โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เราจะมีการทรงสถิตของพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นจุดสูงสุดของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งที่จะได้รับเลยนะ แล้วผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าตรงนี้นี่แหละเป็นกุญแจที่จะนำพวกเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตครับ เพราะอะไรนะล่ะครับ เพราะว่าการทรงสถิตของพระคริสต์ที่มีอยู่ภายในคุณเนี่ยนะครับ จะเป็นพลังที่จะส่งเสริมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์คนคนหนึ่งได้ให้เราเนี่ยที่จะสามารถประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูความหมายของคำว่าคริสต์นะครับ คำนี้ไม่ใช่นามสกุลของพระเยซูนะ ที่เราเรียกว่าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่นามสกุลนะครับคำว่าเยซูก่อนละกัน คำว่าเยซูเนี่ยมีความหมายว่าผู้ช่วยให้รอด หรือมีความหมายว่าผู้ช่วยกู้เรา ผู้ไถ่ของเรา แต่คำว่าคริสต์เนี่ยมีความหมายหรือหมายถึงผู้ที่ได้รับการเจิมเอาไว้นั่นเอง แล้วก็ความหมายตรงนี้ก็คือพระเยซูเนี่ยนะครับ ได้เสด็จมาเพื่อที่จะเป็นผู้ที่ปลดปล่อยมนุษย์ออกจากความบาป และพระองค์ก็มาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับ แปลสภาพจากพระเจ้าที่นั่งบัลลังก์อยู่บนสวรรค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับ และพระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ได้เจิมพระองค์ไว้ และการเจิมนี้แหละ จะช่วยให้พระเยซูสามารถทำภารกิจของพระองค์ให้สำเร็จลงได้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ตอนเริ่มต้นที่พระเยซูนะครับได้ทำพันธกิจของพระเจ้าพระบิดาเนี่ย พระเยซูได้ประกาศไว้เลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้เจิมพระองค์เอาไว้ พระเยซูก็ทรงรู้ว่าในชีวิตของพระองค์มีการเจิมของพระเจ้าพระบิดาอยู่ ดังนั้นพระเยซูจึงเป็นผู้ที่ได้รับการเจิม คำว่าการเจิมคืออะไร การเจิมคือพลังหรือความสามารถที่ พระเจ้าพระบิดาเนี่ยใส่เอาไว้ในเราเพื่อช่วยให้เราสามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการให้เราทำได้นะครับ อยากให้เราลองคิดดูพระเยซูผู้ซึ่งได้รับการเจิมเอาไว้เนี่ย การเจิมตอนนั้น ก็ได้อยู่ในเราแล้วด้วยในตอนนี้ เป็นการเจิมเดียวกันเลย ดังนั้น ไม่สำคัญเลยว่าเราจะเป็นใคร ถ้าเราได้เชื่อในพระเยซูว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ก็ถือว่าเราบังเกิดใหม่แล้ว บังเกิดในฝ่ายวิญญาณ การเจิมของพระเจ้าก็จะอยู่ในเราด้วยเช่นกันนะครับ และการเจิมตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณผู้ฟังนะครับ จะสนับสนุนคุณผู้ฟังให้คุณผู้ฟังสามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ คุณทำได้ ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องครับเรียนรู้ที่จะเชื่อและ วางใจในความจริงตรงนี้นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกว่าการเจิมของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในเรา บางคนนะครับพระเจ้าเจิมไว้สำหรับการทำธุรกิจ บางคนนะครับ พระเจ้าเนี่ยเจิมไว้สำหรับที่จะ รับใช้พระเจ้าในด้านการเทศนา การสอนถ้อยคำของพระเจ้า บางคนถูกเจิมไว้สำหรับ งานด้านดนตรีนมัสการนะครับ คือเราทุกคนเนี่ยมีการเจิม แต่อาจจะเป็นงานที่แตกต่างกัน แต่ก็เพื่อที่จะทำให้ พระเจ้าเนี่ยทำในสิ่งที่ทรงปรารถนา ผ่านชีวิตของเราทุกๆคนได้สำเร็จนะครับเป็นการเจิมอันเดียวกันเลย เป็นการเจิมจากแหล่งเดียวเลยจากพระเจ้า แต่การเจิมนี้จะช่วยให้เราแต่ละคนทำงานที่พระเจ้าทรงมอบให้เราเนี่ยสำเร็จลุล่วงลงได้นะครับ ในชีวิตเริ่มต้นนะครับ ที่ตัวผมเองได้มีโอกาสได้ รู้จักพระเจ้าแล้วก็ได้ดำเนินกับพระเจ้าเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามีการเจิมของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของผม เหมือนคุณผู้ฟังนั่นแหละครับที่เชื่อพระเจ้านะก็จะมีการเจิมอยู่ในชีวิต ครับของแต่ละคน แต่หลังจากการเจิมเนี่ยนะครับ ผู้ที่ถูกเจิมเนี่ยก็ต้อง เรียนรู้มากขึ้นที่จะเติบโตนะครับ ในเส้นทางนี้ แล้วก็ การเจิมเนี่ยนะครับไม่ใช่ด้วยความสามารถของมนุษย์นะ แล้วก็ไม่ใช่ด้วยสติปัญญาส่วนตัวของมนุษย์ ครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ได้รับการเจิมก็ต้องเชื่อแล้วก็พึ่งพาการเจิมของพระเจ้า เพื่อที่จะทำชิ้นงานต่างๆที่พระเจ้าทรงเจิมหรือทรงมอบหมายไว้ในพวกเขาแต่ละคนนะครับ คริสเตียนทั่วๆไปเนี่ยมักจะมองดูแต่สิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติ แล้วก็เขาก็อาจจะคิดว่าเออก็ยังไม่มีอันนั้น ก็ยังไม่ได้มีความสามารถอันนี้ ก็คือ ฉันไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีอำนาจหรือให้การศึกษาสูง ไม่ได้มีใครมาสนับสนุนอะไรมากมาย หรือในทางที่แตกต่างกัน เมื่อได้ต้นทุนชีวิตที่ ดีๆเนี่ยก็อาจจะพึ่งพากำลังความสามารถของตนเองนะครับ ไม่ได้พึ่งพาพละกำลังที่มาจากพระเจ้า สิ่งที่ผมพูดเหล่านี้ เขาเรียกว่ามันเป็นการมองดู ในฝ่ายธรรมชาติ ซึ่งเราก็จะบอกว่าเราไม่มี หรือเราจะบอกโอ้ฉันมี มีต้นทุน มันก็จะเป็นการ จำกัดขัดขวางในความสำเร็จ ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับ พวกเราที่ได้รับการเจิม คุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาความเชื่อของคุณในด้าน นี้ด้วยว่าการเจิมของพระเจ้าเนี่ยอยู่ภายในคุณผู้ฟังแล้วถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ การเจิมของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของคุณผู้ฟังแล้ว และการเจิมตรงนี้นี่แหละจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ เราทำภารกิจหรือสิ่งต่างๆที่พระเจ้าใส่เอาไว้ในเราสำเร็จลงได้ครับ รู้ไหมครับว่าการที่จะพูดเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการที่เราจะ หยิ่งจองหองเนาะ มั่นใจในตัวเองจนเกินไปว่าพระเจ้าเจิมฉัน คุณไม่ได้กำลังอวดตัว แต่คุณกำลังอวดในฤทธิเดชของพระเจ้าต่างหากนะครับ คุณกำลังอวดในสิ่งที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับคุณ ดังนั้นคุณจะต้องพูดกับตัวเองไว้เสมอว่าพระเจ้าได้เจิมเราไว้ เพื่อความสำเร็จ พระเจ้าเจิมฉันไว้แล้ว เพื่อฉันจะได้ใช้ ศักยภาพที่พระเจ้ามอบไว้ในชีวิตของเรา พระเจ้าได้เจิมเราไว้เพื่อที่เราจะมีอิทธิพลด้านดีกับผู้อื่น พระเจ้าได้เจิมเราไว้เพื่อที่เราจะทำภารกิจที่พระองค์ ทรงสร้างทรงมอบให้กับเรา แล้วก็เราก็จะทำสิ่งนั้นโดยการพึ่งพาของพระองค์และทำให้สำเร็จ เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยการจดจ่อในความจริงตรงนี้ เราจะรู้สึกประหลาดใจเลยว่าการเจิมตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เรา ก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างมั่นคงในทุกๆเรื่อง และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ชีวิตของเราก็จะได้เป็นคำพยานให้กับคนที่อยู่รอบตัวเรา เพราะว่า เราไม่ได้ยอมให้อดีตของเรา มาสกัดกั้นมาจำกัดเรา เราจะไม่ยอมให้ระดับการศึกษาไม่ว่าจะมีมากหรือมีน้อย มากีดกันมาจำกัด เรา เราไม่ได้ยอมให้สิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาตินะครับมาขีดเส้นตีกรอบของเราแต่เราเชื่อในการเจิมเนี้ยของพระเจ้าที่ใส่เอาไว้ในชีวิตของเรา แล้วก็ขอให้ประกาศออกมาในชีวิตของเรานะครับว่าพระคริสต์เป็นผู้ที่ทรงเจิมเราเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในทุกทุกเรื่องที่พระเจ้าทรงเรียกให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าความจริงในรายการในวันนี้นะครับจะทำให้คุณผู้ฟังนะครับที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้มั่นใจในการเจิมและนำการเจิมของพระเจ้าตรงนี้นะครับก้าวเดินไปในชีวิตนี้และประสบความสำเร็จอย่างครบบริบูรณ์ในทุกๆเรื่องนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับสวัสดีครับ